สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตัดไม้นะครับขนาด 11 ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถของยี่ห้อ CATERPILLAR นะตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเป็น CATERPILLAR 311DRR นั่นเองนะครับนี่นะเป็น 311DRR นะที่เขาจะมาพร้อมกับสเปคปากตัดไม้นะฮะเดิมๆจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหัวเดิมๆจากโรงงานญี่ปุ่นเลยนะเราไม่ได้มาแบบว่าหาสั่งเพิ่มทีหลังนะครับเพราะว่าหาสั่งเพิ่มที่ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่มีขายแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยมาจากญี่ปุ่นเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เฉพาะแค่หัวตัดไม้ของเขาเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อแบบหาซื้อแยกที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ 6-7 แสนแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีติดมาให้พร้อมกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะแล้วก็สเปคของตัวรถของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาสำหรับงานตัดไม้โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับนี่นะอันนี้เป็นหัวตัดไม้นะแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวผานดันหรือว่าใบมีดดันนะฮะติดมาให้พร้อมเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราเข้าไปแบบว่าไปลุยงานในป่าอะไรพวกนี้นะครับบางทีมันต้องมีแบบว่าเกลี่ยหน้างานให้เรียบก่อนตัวรถจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีผานดันติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะแล้วก็พวกลายนะฮะหัวคีบปากคีบของเขาเนี่ยพวกนี้ก็คือลายเดิมๆจากโรงงานญี่ปุ่นเขาเลยนะครับก็คือทำออกมาสร้างออกมาเพื่องานตัดไม้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับเนี่ยนะแล้วก็ด้านหน้าของเขาก็จะมีตัวตะแกรงนะครับกันพวกเศษวัสดุเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็สภาพตัวรถของเจ้าคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะสีสันเนื้อตัวในแบบว่าสนิมเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะแล้วก็ช่วงล่างก็ถือว่าสวยมากแล้วก็พร้อมตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวนะฮะสเปคใบแท็กเหล็กที่มีเกียร์ยางนะครับหุ้มติดมาให้นะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้แบบสไตล์นะฮะติดอันเว้นอันนะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นการแบบเพิ่มความประหยัดนะครับให้กับเขานั่นเองนะครับติดอันเว้นอันก็พอแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยหน้างานของเขาเนี่ยบางทีก็อาจจะมีแบบเข้าไปตัดไม้ในโรงงานนะฮะเข้าไปตัดไม้ในโกดังที่พื้นที่มันเป็นปูนใช่ไหมลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถแบบเดินเข้าไปได้เลยนะครับโดยที่เขาจะไม่สร้างความเสียหายให้กับพื้นปูนของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแท็กเหล็กธรรมดาเนี่ยเวลาไปเดินบนพื้นปูนหรือว่าพื้นยางที่เป็นแบบเป็นพื้นถนนนะครับมันจะมีแบบเป็นรอยตีตะขาบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเกียร์ยางตัวนี้หุ้มเข้าไปอีกทีเนี่ยมันก็จะ save ตัวพื้นโกดังของเราได้นั่นเองนะครับนี่นะฮะ311DRR นะตัวนี้เนี่ยแน่นอนเป็นสเปค RR นะครับลูกค้าครับเขาก็จะเป็นบัว body นะฮะท้ายมนนั่นเองนะครับ นี่นะเป็น body ท้ายมนนะก็คือว่าช่วงท้ายของเขาเนี่ยจะขยับนะยุบเข้าไป จากตัวปกติเข้ามาเนี่ยอีกนิดนึงนะครับก็คือถ้าสังเกตดีๆนะช่วง weight ท้ายของเขาเนี่ยนะลูกค้าครับจะไม่เลยตัวใบแท็กของเขานั่นเองนะครับนะตัวนี้เนี่ยก็คือว่าดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไปใช้งานในพื้นที่ที่หน้างานที่มันค่อนข้างแคบเนี่ยลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่เขาสวิงทำงานนะครับลูกค้าครับเขาจะทำงานได้คล่องแคล่วมากนั่นเองนะครับคล่องแคล่วคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าเวลาสวิงเนี่ยนะฮะช่วงท้ายของเขาเนี่ยก็จะไม่เลยตัวแท็กของเขานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของตัว RR นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากลัวว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นรหัส 311DRR นะฮะรหัสเนี่ยมันค่อนข้างแปลกนะครับพวกอารมณ์อะไรเนี่ยมันจะหาได้หรือเปล่านะครับน้องก็คือง่ายๆเลยนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยอะไรของเขาเนี่ยเหมือนกับตัวรถขุดนะฮะ312 D นะฮะทั่วไปเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำนะฮะสเปคเนี่ยออกมาสำหรับงานตัดไม้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวรหัสของเขาเนี่ยเพื่อให้จำแนกนะฮะตัวรถของเขาได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทำรหัสแปลกเพื่อจำแนกตัวรถได้ง่ายนะแต่ว่าพวกอะไรเครื่องเอยปั๊มเอยกองเอยพวกนี้เนี่ยก็คือเทียบกับตัว 312D ทั่วไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันของเขาก่อนนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ก็แน่นอนนะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับกรองอากาศแล้วก็พวกหม้อแบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะครับก็สามารถเปิดสวิตช์ฝั่งนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์เครื่องจักรของ Caterpillar นะเขาจะมีตัวสวิตช์นะครับเปิดปิดแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยติดมาให้นะครับเพื่อเป็นการแบบ เวลาเราหยุดใช้งานนะฮะตามช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อกันแบตของเรารั่วไหลนั่นเองนะครับก็จะเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัวอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยนะครับ ชิป นี่หน้าตาภายในของเขาเนี่ยโดยรวมนะครับก็จะเหมือนกับตัวรถขุดทั่วไปเลยนะครับก็จะมี control นะฮะ2ตัวแบบนี้นะครับ control พวกนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับรถขุดนั่นเองนะครับมี2 control นะครับแล้วก็เจ้าตัวฟังก์ชันสำหรับงานปากคีบไม้เนี่ยก็คือพวกหน้าจอนะฮะแล้วก็ปุ่มที่มีเพิ่มนะฮะบน control ของเขานั่นเองนะครับพวกนี้นะครับนี่นะฮะก็คือระบบ control ของเขาเนี่ยก็คือจะวางระบบมาจากโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็ไม่ต้องไปนั่งไล่ไปนั่งติดอะไรเพิ่มนะมีมาให้พร้อมแล้วก็ที่สำคัญเรียบร้อยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยมากๆนะนี่อันนี้ก็เป็น control สำหรับงานผ่านดันนะครับนี่หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวมาดูปั๊มกันหน่อย นี่นะครับถัดมาด้านข้างนะครับของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับเนี่ยนะฮะปั๊มเปิมของเขาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะฮะก็คือจะเป็นตัวเดียวกับพวกรถขุด 312D ทั่วไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะสภาพปั๊มก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะตามทรงตามสายเนี่ยก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะ แห้งสวยดีหมดนะตัวนี้นะครับ โอเค นี่นะฮะ 311DR ด้านหลังก็จะตีตาโลโก้ Caterpillar แบบนี้เลยบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันต่อนะครับ ชึบ สภาพหน้าตาด้านบนนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะตัวนี้นะครับสนิมเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งกริบนะฮะโอเคเดี๋ยวแวะดูในส่วนของมอเตอร์สวิงแล้วก็ตัวแพ control กันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะตามทรงตามสายนะฮะหลังบูมนะฮะโคนอาร์มพวกนี้เนี่ยรอยร้าวรอยดามก็ไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับ แห้งสวยทั้งคันนะตัวนี้นะครับนี่ นะฮะสายเสริงยังใหม่อยู่เลยนะครับสวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขานะแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับไป นี่นะฮะก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C4.2 นะครับตามฝาเครื่องตรงนี้เลยนะก็แน่นอนนะฮะพวกอารมณ์อะไรเครื่องซึ่งปั๊มพวกนี้เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับตัว 312D ทั่วไปเลยนะครับเทียบเท่ากับรถขุดทั่วไปได้เลยนะตามที่ผมได้แจ้งไปข้างล่างนะครับนี่นะเครื่องก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะ C4.2 แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องนะของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีทุกจุดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างแน่นนะฮะแล้วก็ถือว่าเงียบดีมากๆนะครับอันนี้ขนาดเปิดฝาเครื่องออกมาแบบอยู่ใกล้ๆเครื่องแล้วนะก็ยังได้ยินเสียงพูดกันแบบว่าชัดเจนอยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับเจ้าตัว Caterpillar นะฮะ 311DRR คันนี้นะฮะที่จะได้ไปพร้อมกับตัวสเปคนะฮะปากตัดนะฮะไม้จากญี่ปุ่นเดิมๆแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น rare item นะฮะอีกตัวหนึ่งมากๆเลยนะครับของทางญี่ปุ่นเขานะครับนี่นะฮะก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหานะก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะครับอัดก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะแล้วก็เป็นวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขาเบื้องต้นเนี่ยนะฮะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาหล่อนะฮะสวยมากนะฮะสภาพเครื่องเนี่ยก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในส่วนของเครื่องนะฮะของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับเอาไปเนี่ยสามารถพร้อมลุยงานได้เลยนะก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับไม่แพงนะถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว Caterpillar 311DRR คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่โดยชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ